คนทุกคนนะคะลูก มันจะต้องมีบางครั้งที่เราอาจจะต้องออกจากเซฟโซนเพื่อไปทำอะไรบางอย่างทำเพราะอะไรทั้งที่เราไม่ชอบเราไม่อยากจะเป็นจุดเด่นที่ไม่อยากจะให้ใครมองหรืออะไรก็ตามนะคะแต่บางทีอ่ะ มันก็น่าสนุกดีนะการที่ดึงให้เราออกไปทำอะไรแปลกๆหรือที่เราไม่เคยไม่เคยทำเพราะอะไรรู้ไหมคะ พอหนูได้เปิดโลกกระทัดใหม่ๆหรือลองทำในสิ่งที่หนูไม่เคยทำหนูจะได้รู้ว่าเราไปได้อีกไหมและหนูรู้ไหมว่ามีผู้เรียนกับพี่ปัดเยอะมากหรือว่าเป็นคนที่มาขอรับคำปรึกษาส่วนตัวเขาเพิ่งมารู้ว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถอะไรตอนเมื่ออยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองจะต้องทำอีกงาน ตัวเองจะต้องทำอีกแบบหนึ่งแล้วมันจำเป็นที่ต้องทำพอพอเขาเริ่มเรียนรู้ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เคยเก่งหรืออะไรตรงนั้นเลยนะคะน้องเจมส์พอเขาเริ่มทำเขาก็แบบมองเห็นมุมมองตัวเองใหม่ๆแล้วเขารู้สึกว้าวกับตัวเองอ่ะมันเลยทำให้เราแบบมีแบบความกระปรี้กระเปร่าความกระตือรือร้นอะไรแบบนี้อ่ะ อาจจะค่อยๆค่อยๆไปก็ได้เราไม่ได้จำเป็นจะต้องโอ้โหออกไปทำอะไรแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยไหนยกตัวอย่างพี่ปั่นหน่อยได้ไหมว่าตัวอย่างไหนงานอะไรที่พี่พี่กลางหรือว่าพี่ๆเขาให้ทำแล้วแบบหนูรู้สึกแบบ ไม่ใช่ตัวหนูเลยหนูไม่อยากเด่นอะไรเงี้ย
ก็ อย่าง
แต่ละน้องเจนต้อง ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเนาะทุกสิ่งอะค่ะเวลาเราตั้งใจทำ เนาะหรือแม้กระทั่งเรื่องที่เราลงมือทำมาอย่างดี โดยเรานะถ้าเราทำแล้วเกี่ยวเนื่องกับแค่เราคนเดียว ทุกอย่างมันอาจจะออกมาเป็นตามหวังก็ได้แต่ผิดพลาดก็ได้แต่เมื่อเราทำอะไรก็ตามเราจะมี ปัจจัยอื่นๆเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่แค่เราทำเราจบดังนั้นการผิดหวังหรือทำไม่ได้ดีเท่าที่เราต้องการให้ได้ผลนั้นเป็นไปได้อย่างธรรมดามากแต่เนี่ยการที่พอเราทำเราไม่ได้ตามเป้าหรือทำแล้วเรารู้สึกว่ามันผิดพลาดมันไม่ได้เป๊ะแบบที่เราต้องการ แล้วเราอ่ะหน่อย ใช่ไหมคะหน่อยเป็นเพราะว่าหนึ่ง เราอ่ะยังไม่ เขาเรียกว่าไม่ให้โอกาสตัวเอง เนาะสองเราคาดหวังกับสิ่งนั้นมากจนเกินไป สามเราลืมคิดไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถผิดได้ไม่เพอร์เฟกต์ได้ไม่สมบูรณ์ได้ ทุกเรื่องที่ผิดพลาดหรือไม่เป็นไปดั่งที่เราต้องการแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆเป็นเพราะว่าให้เราได้เกิดการเรียนรู้ค่ะแล้วก็นำมาปรับปรุงเออ เราเป็นยังไงนะตรงนี้อ๋อมันมันผิดพลาดตรงนี้อันนี้ส่วนของเราอันนี้ส่วนของคนอื่นอันนี้เป็นเพราะว่าควบคุมไม่ได้เป็นปัจจัยภายนอกนะงั้นเราก็เอาใหม่ เพราะว่าคนทุกคนนะคะน้องเจนค่ะเรายังต้องทำงานอีกเยอะยังต้องใช้ชีวิตอีกเยอะมันจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันเจอปัจจัยที่ทำให้สิ่งที่เราทำไม่เป็นไปดั่งใจ เจออะไรที่เราควบคุมไม่ได้และเกิดการผิดพลาดอีกน้องเจนว่าถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
อืมเนาะดังนั้นพอเราผิดพลาดแต่ละทีอะค่ะพี่ปัดก็อยากให้น้องเจนแบบเอออันนี้ผิดเพราะอะไรอ๋อก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะผิดตรงนี้ถ้าเราทำอย่างดีที่สุดแล้วเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยหน้าที่หรือบางจุดเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่แต่เราอาจจะมองไม่เห็นอีกจุดหนึ่งหรืออะไรก็ตามเราแค่จำนะคะจำเลคเชอร์จดไว้โน้ตไว้แล้วก็ฝึกฝนตัวเองถ้ามันเกี่ยวข้องกับเราโดยส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับปัจจัยอย่างอื่นที่เราควบคุมไปได้เราก็แค่หาทางแก้ไขแล้วก็รับมือแล้วก็บูสต์ใจขึ้นมาใหม่ เออสิ่งที่ อยากฝากคือมันทิ้งอะไรไว้ในใจเราเนี่ยแหละที่เป็นประเด็นค่ะน้องเจนพอหนูทำงานนี้ไปแล้วมันมันไม่โอเคผลตอบรับไม่ดีพอใจหนูแย่วันทั้งวันหนูก็จะห่อเหี่ยวแล้วมันก็ยิ่งแบบทำอะไรไม่ได้ถูกไหมคะแล้วเราเพื่อนร่วมงานเราอีกล่ะเนาะพี่ๆหนูอีกก็จะยิ่งเป็นห่วงหนูก็จะอ้าวแล้วพอทำงานอย่างอื่นเราก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
concentrate เราไม่มีสมาธิแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรับใหม่กันได้เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยๆสามารถเอามาโค้ชหรือมาฝึกแล้วก็นำเทคนิคต่างๆไปได้ประมาณนี้ค่ะ